และบุคคลที่เที่ยวไป ในสถานที่สี่ตำบลด้วยจิตอันเลื่อมใสเมื่อตายไปแล้วมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป สวัสดีครับวันนี้พบกับวิชาพุทธประวัติ หลักสูตรนักธรรมชั้นตรีนะครับในปัจฉิมโพธิการปริเฉทที่ สิบสองนะครับในหัวข้อปรินิพพานซึ่งจะมีเนื้อหาค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ มาเริ่มกันที่ เสด็จจำพรรษาณเวฬุวคามนะครับพรรษาที่ สี่สิบห้านะครับซึ่งเป็นพรรษาสุดท้าย พระพุทธองค์ทรงจำพรรษาอยู่ที่ บ้านเวฬุวคามนะครับส่วนพวกภิกษุก็ไปจำพรรษาตามอัธยาศัยนะครับรอบๆเมืองเวสาลี ภายในพรรษานะครับก็ทรงพระประชวร เกิดอาพาธกล้ามีพระสติสัมปชัญญะ ทรงอดกลั้นทุกขเวทนานะครับด้วยอธิวาสนขันติ ทรงเข้าสมาบัติข่มเวทนา ขับไล่พระโลคาพาธให้สงบระงับด้วยอิทธิบาทภาวนา อนุภาพอิทธิบาทสี่นะครับ วันหนึ่งพระพุทธองค์เนี่ยเสด็จประทับกลางวันอยู่ที่ปาวาลเจดีย์ ตรัสกับพระอานนท์ว่า บุคคลใดเจริญอิทธิบาทสี่ทำให้มากเจริญให้มาก จะได้อยู่ตลอดกัปเกินกว่ากัป ตถาคต เมื่อปรารถนาก็จะอยู่ได้ตลอดกัปหรือเกินกว่ากัป ทรงทำนิมิสโอภาส ให้พระอานนท์ทูลอาราธนาสามครั้ง แต่ปรากฏว่าพระอานนท์เนี่ยถูกมารดลใจไม่ให้ทูลอาราธนา จึงตรัสให้พระอานนท์เนี่ย หลีกไปพักผ่อนใต้ร่มไม้แห่งหนึ่ง ต่อจากนั้นนะครับพระองค์ก็ ทรงปลงอายุและสังขาร หลังจากที่ทรงปลงอายุสังขารแล้วก็เกิดแผ่นดินไหว เป็นที่น่าอัศจรรย์ พระอานนท์ทูลถามถึงเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวก็ทรงตรัสเหตุแปดประการก็คือหนึ่ง มีลมกำเริบ หนึ่งมีลมกำเริบนะครับสองผู้มีฤทธิ์บันดาล สามพระโพธิสัตว์ จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงสู่พระครรภ์ สี่พระโพธิสัตว์ประสูติห้า พระตถาคตเจ้าตรัสรู้หก พระตถาคตเจ้าทรงแสดงพระธรรมจักร เจ็ดพระตถาคตเจ้าทรงปลงอายุและสังขารแล้วก็แปด พระตถาคตเจ้าทรงปรินิพพาน ต่อจากนั้นพระนนท์ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเหตุแห่งแผ่นดินไหวเนี่ยพระนนท์ก็ทูลขอให้พระพุทธองค์ดำรงพระชนอยู่ต่อถึงสามครั้ง แต่พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามเสีย เมื่อพระอานนท์หลีกไปแล้วนะครับ มารผู้มีใจบาป มากราบทูลอาราธนาให้พระองค์ปรินิพพาน ก็ทรงตรัสว่าตราบใดที่บริษัทสี่ยังไม่ฉลาดเฉียบแหลมเป็นพหูสูตรทรงธรรม ก็ยังไม่ปฏิบัติชอบ ยังไม่ปฏิบัติชอบพรหมจรรย์ยังไม่แพร่หลายด้วยดีแก่มนุษย์และเทวดาเราจะไม่ปรินิพพานตราบนั้น มารกราบทูลบัดนี้ บริษัทสี่และพรหมจรรย์สมบูรณ์ดีทุกประการแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนมารผู้มีใจบาป ท่านจงเป็นผู้มีความขวนขวายน้อยเถิดอีกสามเดือนแต่นี้ ตถาคตจักปรินิพพาน เรียกว่าทรงปรงอายุสังขารนะ ทรงปรงอายุสังขารณสถานที่ก็คือปาวาลเจดีย์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ต่อจากนั้นนะครับ เสด็จป่ามหาวันประชุมสงฆ์ พระองค์เนี่ยเสด็จไปยังกูตาคารศาลาป่ามหาวันแคว้นวัชชี ตรัสสั่งให้พระนนท์เนี่ยเรียกประชุมสงฆ์อยู่ที่กรุงเวสาลีทั้งหมด ประทับอยู่ที่ อุปถากศาลาโลงฉัน ทรงแสดงอภิญญาเทสิตธรรมนะครับหรือว่า โพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดก็มีสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็มรรคแปด ต่อจากนั้นก็ทรงแสดงสังเวคกถาและอัปปมาทธรรม พระพุทธองค์เสด็จถึงบ้านพันดุคามประทับอยู่ที่บ้านนั้นทรงแสดงอริยธรรมคือธรรมอันประเสริฐสี่ประการนะครับมีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ และก็สิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญาเป็นปฏิปทาแห่งวิมุตติเป็นแก่นแห่งพระธรรมวินัย จะได้บรรลุวิมุตติได้นะครับก็ทำให้บริบูรณ์ในไตรสิกขา ต่อจากนั้น พระพุทธองค์นะครับเสด็จไปบ้านหัตถีคามอัมพุคามชัมพุคามและโภคนคร เสด็จประทับอยู่ณอานันทเจดีย์ทรงแสดงไตรสิกขาและมหาประเทศสี่ประการเพื่อเป็นเครื่องวินิจฉัยพระธรรมวินัย ต่อจากนั้นพระพุทธองค์เสด็จไปเมืองปาวาแคว้นมัลละประทับอยู่ที่อัมพวันสวนมะม่วงของนายจุนทะ กัมมารบุตรนะครับนายจุนทะเนี่ยนิมนต์ไปเสวยที่บ้านวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เสด็จไปบ้านนายจุนทะพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ นายจุนทะถวายสุกรมัทวะ ต่อมาก็ทรงอาพาธกล้า ประชวรลงพระโลหิต ทรงมี สติสัมปชัญญะอดกลั้นเวทนานั้นด้วยอาทิวาสนขันติ พระพุทธองค์เสด็จไปเมืองกุสินาราแคว้นมัลละ ระหว่างทางทรงพักใต้ต้นไม้ พระนนท์ตักน้ำมาถวาย ขณะนั้นปุกุสะโอรสมัลลกษัตริย์เป็นศิษย์ของ อาราลดาบสก็เดินทางไปเมืองกุสินาราเข้าเฝ้า ทรงแสดงสันติวิหารธรรม มีจิตศรัทธาน้อมถวายผ้า สิงคีวันหนึ่งคู่ พระองค์ก็รับหนึ่งผืนแล้วก็ถวายพระนนท์หนึ่งผืน ปรากฏว่าผิวกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยผ่องใสนะครับ ซึ่งมีอยู่สองเวลา เมื่อพระองค์ทรงครองผ้า สิงคีวันนะครับ พระอานนท์กราบทูลว่า พระชวีวันของพระตถาคตผ่องใสยิ่งนัก พระองค์ตรัสว่าผิวกายของตถาคต ตถาคตนะครับผุดผ่องยิ่งนักในสองการก็คือหนึ่ง ในการหรือว่าในเวลาที่จะตรัสรู้ สองในเวลาที่จะปรินิพพาน บิณฑบาตมีอานิสงส์มากสองครั้ง พระพุทธองค์เนี่ยตรัสกับพระอานนท์ว่าใครๆอย่าทำความเดือดร้อนให้นายจุนทะเลยว่าเสวยภัตตาหารของนายจุนทะแล้วปรินิพพาน เพราะบิณฑบาตที่มีอานิสงส์มากมีผลสองครั้งก็คือหนึ่ง บิณฑบาต ที่เสวยแล้วได้ตรัสรู้ก็คือตอนที่นางสุชาดาถวายนะครับข้าวมัทุปายาตใน วันก่อนตรัสรู้ สองบิณฑบาตที่เสวยแล้วปรินิพพานก็คือบิณฑบาตที่นายจุนทะถวายสุกรมัทวะนั่นเอง พระพุทธองค์เสด็จข้ามแม่น้ำหิรัญยวดีไปถึง สาวนะ สวนสาระนะครับเขตกรุงกุสินาราของพวกมลกษัตริย์ตรัสสั่งให้พระอานนท์เนี่ยปูลาดเตียงหันพระเศียรไปทางทิศอุดรระหว่างต้นสาระคู่ ทรงบรรทมสีหไสยาสน์ตะแคงขวามีสติสัมปชัญญะ ก็เป็นการบรรทมครั้งสุดท้ายโดยไม่คิดจะลุกขึ้นอีกนะครับเรียก ว่า อนุฏฐานไสยาสน์ ตรงนี้ก็ จำให้ดีนะครับบางทีมีข้อสอบถามว่าอนุฏฐานไสยาสน์เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือพระองค์เนี่ยทรงบรรทมสีหไสยาสน์ตะแคงขวามีสติสัมปชัญญะแล้วก็ถือว่าเป็นการบรรทมครั้งสุดท้ายโดยไม่คิดจะลุกขึ้นอีก ปรากฏว่าสาระออกดอกนอกฤดูกาลดอกมณฑาทิพย์ จุนไม้จันทิพย์ตกลงจากอากาศดนตรีทิพย์ต่างๆบรรลือลั่นในอากาศเพื่อบูชา พระพุทธองค์ไม่ทรงสรรเสริญการบูชาด้วยอมิตรแต่ทรงสรรเสริญด้วยการปฏิบัติบูชาว่าเป็นการบูชายิ่ง พระอุปาอุปวานะนะครับเถระ ยืนถวายงานพัดอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ตรัสให้หลีกไปเสีย เพราะเทวดาในหมื่นโลกธาตุมาประชุมกันที่สารวโนทยานโดยรอบสิบสองโยชน์มาเพื่อต้องการเห็นพระพุทธองค์แต่พระอุปวานเถระเนี่ยยืนบังอยู่ข้างหน้า พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ถึงสถานที่สี่ตำบลเป็นที่ควรเห็นควรให้เกิดความปีติแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา เมื่อพระองค์ทรงปรินิพพานแล้วนั่นก็คือหนึ่ง สถานที่ประสูติก็ได้แก่สวนลุมพินีวัน สอง สถานที่ตรัสรู้ก็คือตำบลอุรุเวลาเสนานิคมปัจจุบันก็คือพุทธคยา สาม สถานที่ แสดงปฐมเทศนาก็คือป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะครับปัจจุบันก็อยู่ แคว้นเมืองพาราณสี สี่ สถานที่ปรินิพพานหรือว่าสารวโนทยาน และบุคคลที่เที่ยวไป ในสถานที่สี่ตำบลด้วยจิตอันเลื่อมใสเมื่อตายไปแล้วมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป วิธีปฏิบัติต่อสตรีพระนนท์ทูลถามวิธีการปฏิบัติต่อสตรีทั้งหลายทรงตรัสให้ปฏิบัติอย่างนี้ หนึ่ง อย่าดูอย่าเห็นเป็นการดี สอง ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นอย่าพูดด้วยเป็นการดี สาม ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยก็ควรทำคำพูดเป็นธรรมพึงตั้งสติให้ดี พระนนท์ทูลถามถึงวิธีปฏิบัติในพระสรีระของพระองค์ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า พวกภิกษุอย่าขวนขวายบูชาสรีระของพระตถาคตเลย จงทำความเพียรมุ่งต่อที่สุดพรหมจรรย์ทุกอิริยาบถเถิด กษัตริย์เป็นต้นผู้มีศรัทธามีอยู่พวกเขาจักทำการบูชากันเองทรงตรัสให้ทำเช่นเดียวกันกับสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิราช คือห่อด้วยผ้าใหม่ซับด้วยสำลีห้าร้อยคู่ เชิญลงในรางเหล็กที่เต็มด้วยน้ำมันมีฝาเหล็กครอบทำจิตกาธานด้วยไม้หอมถวายพระเพลิงเสร็จแล้วเก็บพระอัฐิธาตุบรรจุไว้ ทางใหญ่สี่แพร่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงถูปาละหะบุคคลคือบุคคลที่ควรสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์ไว้เคารพสักการะซึ่งมีสี่จำพวกก็คือหนึ่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระปัจเจกพุทธเจ้าสามพระอรหันตสาวกและสี่พระเจ้าจักรพรรดิราช พระอานนท์หลีกไปยืน เหนี่ยวสลักเพชรวิหาร ร้องไห้ด้วยคิดว่าตัวเองยังเป็นเสขบุคคลอยู่พระองค์จักปรินิพพานเสร็จแล้ว ทรงตรัสเรียกให้มาเข้าเฝ้าตรัสว่าอานนท์อย่าเสียใจไปเลยการพลัดพรากจากของเป็นที่รักของที่ชอบใจเป็นของธรรมดาสังขารไม่เที่ยงเธอได้อุปถากพระตถาคตด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตา เธอเป็นผู้มีบุญ จงประกอบความเพียรจักเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยฉับพลัน พระองค์ทรงตรัสสรรเสริญพระอานนท์ในท่ามกลางสงฆ์ว่า ภิกษุผู้อุปถากพระพุทธเจ้าที่มีมาในอดีตและจะมีในอนาคต อย่างยิ่งก็เพียงพระอานนท์ พระอานนท์เป็นบัณฑิตรู้การที่ควรจะจัดให้พุทธบริษัทเข้าเฝ้าแล้วตรัสข้ออัศจรรย์ของพระอานนท์สี่ประการคือบริษัทสี่ต้องการเห็นพระอานนท์อย่างหนึ่ง ยินดีที่ได้เห็นอย่างหนึ่งยินดีในธรรมที่แสดงอย่างหนึ่ง ไม่อิ่มในธรรมที่แสดงอย่างหนึ่ง ทั้งสี่ข้อนี้มีอยู่ในพระเจ้าจักรพรรดิราชเหมือนกัน พระอานนท์กราบทูลขอให้เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆมีเมืองราชคฤห์เป็นต้น ไม่ควรปรินิพพานในเมืองเล็กๆอย่างกุสินารา ทรงตรัสห้ามว่าอานนท์อย่าได้กล่าวอย่างนั้น เมืองกุสินาราในอดีตชื่อว่ากุสาวดีมีพระเจ้าจักรพรรดิราชพระนามว่าสุทัศนะปกครองเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองไม่เงียบจากเสียงทั้งสิบทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คือเสียงช้างอย่างหนึ่งเสียงม้าอย่างหนึ่ง เสียงรถอย่างหนึ่งเสียงกลองอย่างหนึ่ง เสียงตะโพนอย่างหนึ่งเสียงพิณอย่างหนึ่งเสียงกังสดาลอย่างหนึ่ง เสียงขับร้องอย่างหนึ่งเสียงสังอย่างหนึ่ง เสียงชวนกันบริโภคอาหารอย่างหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสให้พระอานนท์ไปแจ้งแจ้งข่าวการปรินิพพานแก่พวกมลกษัตริย์ ท่านเข้าไปแจ้งข่าวในที่ประชุมสันถาคาร พวกกษัตริย์พร้อมทั้งพระโอรสพระสุนิสาและพระประชาบดีเป็นต้น เสด็จไปอุทยานสารวัน พระนนท์จัดให้เข้าเฝ้าตามลำดับสกุลวงศ์ เสร็จในปฐมยาม สุภัททปริปาชกเป็นชาวเมืองกุสินาราได้ขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระนนท์ห้ามไว้ถึงสามครั้ง ทรงได้สดับเสียงห้ามจึงตรัสให้เข้าเฝ้าทูลถามปัญหา ทรงแสดงธรรมให้ฟังว่าทางสายกลาง คือมรรคมีองค์แปดมีในศาสนาใดศาสนานั้นย่อมมีสมณะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ศาสนาใดไม่มีมรรคมีองค์แปดศาสนานั้นย่อมไม่มีสมณะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าพระภิกษุยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโลกก็ไม่สูญเปล่าจากพระอรหันต์ สุภัททศรัทธาขอบวช พระองค์ให้พระอานนท์พาสุภัททะไปบรรพชาและพามาเข้าเฝ้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ทรงตรัสบอกกรรมฐาน ท่านบำเพ็ญเพียร สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นนั่นเองเป็นปัจฉิมสาวกก็คือสาวกองค์สุดท้ายนะตรงนี้ก็ต้องจำให้ดีนะครับสุภัททปริพาชกเนี่ย คือ สาวกองค์สุดท้ายนะครับเป็นปัจฉิมสาวกทีนี้มาดู ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าศาสนานั้นย่อมมีสมณะที่หนึ่ง สอง สาม สี่สมณะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือ พระอริยบุคคลนั่นเองนะครับ พระอริยบุคคลเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่ก็คือพระโสดาบันนะครับพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์นั่นเอง ประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ทรงตรัสประทานโอวาทให้แก่ ภิกษุสงฆ์โดยตรัสเรียกชื่อพระอานนท์ว่า อานนท์พวกเธออย่าคิดว่าพระศาสดา ของพวกเราไม่มีพวกเธอไม่พึงคิดอย่างนั้น ธรรมก็ดีวินัยก็ดี อันใดอันเราแสดงแล้วได้บัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอ โดยการล่วงไปแห่งเรา และทรงตรัสให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ย เรียกกันตาม ผู้แก่ด้วยคำว่าพันเตนะพรหมทัน พระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าถ้าสงฆ์ปรารถนาถอนสิกขาบทเล็กน้อยเสียบ้างจงถอนเถิดโดยการล่วงไปแห่งเรา สงฆ์พึงลงพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะภิกษุ คือฉันนะเนี่ยปรารถนาเจรจาคำใดพึงเจรจาคำนั้น ภิกษุไม่พึงว่าไม่ไม่พึงโอวาทไม่พึงสอนฉันนะ ก็คือ สาชาติที่ที่เป็นอมาตย์คู่ใจของพระพุทธเจ้า ปัจฉิมโอวาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอจงเธอทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวงที่เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะหรือปัจฉิมโอวาทหรือเรียกอีกประการว่าอัปปมาทธรรม ก็คือให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเอง ต่อจากนั้นพระพุทธองค์มิได้ตรัสอะไรอีกเลย ทรงเข้าอนุปุพพวิหารสมาบัติทั้งเก้าโดยอนุโลมปฏิโลม ทรงเข้าสมาบัติถอยกลับจนถึงปฐมญาณออกจากปฐมฌาน เข้าสมาบัติตามลำดับจนถึงจตุตถฌานเมื่อออกจาก จตุตถฌานแล้วทรงปรินิพพานในปัจฉิมยามแห่งราตรีวิสาขบูชา เมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา ที่ป่าไม้สาละเมืองกุสินาราหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกเหนือพระแท่นปรินิพพานไสยาสน์มีพระสาวกผู้ใหญ่สองรูปเป็นประธานก็คือพระอนุเถระขออภัยครับพระอนุรุทธเถระ และก็พระอานนท์ เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วได้เกิดแผ่นดินไหว กลองทิพย์ก็บรรลือขึ้นขณะนั้นมีเทวดาและมนุษย์ กล่าวสังเวคกถาสี่ท่านได้แก่หนึ่งก็คือท้าวสหัมบดีพรหม สองท้าวสักกะเทวราชสามพระอนุรุทธะและก็สี่พระอานนท์ ตลอดราตรีนั้นพระอนุรุทธะกับพระอานนท์แสดงธรรมโปรดพุทธบริษัทให้คลายความเสียใจ พอสว่างพระอนุรุทธะก็ให้พระอานนท์ไปแจ้งข่าวการปรินิพพานแก่พวกมลกษัตริย์ที่สันถาคาร ทรงสั่งให้ประกาศแจ้งชาวพระนคร ตระเตรียมดอกไม้ของหอมเครื่องดนตรีและผ้าห้าร้อยผืนไปยังสารวันเพื่อบูชาพระสรีระของพระพุทธองค์ พวกมลกษัตริย์แปดองค์ก็อัญเชิญพระบรมศพเข้าไปทางประตูทิศเหนือเข้าไปท่ามกลางพระนคร ออกทางประตูทิศตะวันออกถวายพระเพลิงพระบรมศพณมงกุฎพันธนะเจดีย์ขณะนั้นดอกมณฑาทิพย์ เทวดาบันดาลให้ตกลงมาเพื่อเป็นพุทธบูชาทั่วกรุงกุสินาราสูงประมาณเข่า เมื่อเคลื่อนพระบรมศพไปเรียบร้อยแล้วพระนนท์จึงบอกวิธีปฏิบัติต่อพระบรมศพตามที่ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ อัญเชิญพระบรมศพขึ้นบนจิตตกาธานเตรียมถวายพระเพลิง พวกมัลละปาโมกสี่คนนำไฟเข้าไปจุดสี่ทิศแต่ปรากฏว่าไฟไม่ติดจึงถามพระอนุรุทธะก็ทราบว่าพวกเทวดาเนี่ยรอพระมหากัสสปะมาถวายบังคมพระบาทของพระพุทธองค์ก่อน พระมหากัสสปะและพระภิกษุห้าร้อยรูปก็เดินทางมาจากปาวานครสู่เมืองกุสินารานะเห็นอาชีวกถือดอกมณฑารพจึงเข้าไปถามก็ทราบข่าวว่าพระพุทธองค์เนี่ยปรินิพพานได้เจ็ดวันแล้ววันนี้เป็นวันที่แปดจะถวายพระเพลิง พระภิกษุที่ยังไม่หมดกิเลสก็ร้องไห้เสียใจนะครับส่วนพระภิกษุที่หมดกิเลสแล้วก็อดกั้นด้วยธรรมสังเวชนะพระแก่รูปหนึ่งมีนามว่าสุภัททะนะคนละคนกับสุภัททะปริปาชกที่เป็น นะปัจฉิมสาวกหรือสาวกองค์สุดท้ายนะ สุภัททะเนี่ยเดินมา กับพระมหากัสสปะก็ได้กล่าวจ้วงจาบพระพุทธองค์พระมหากัสสปะได้ฟังคำพูดนั้น นะคิดจะยกขึ้นเป็นอธิกรณ์ทำนิคหกรรมแต่ก็เห็นว่ายังไม่สมควร ท่านก็พาคณะเนี่ยเดินทางไปยังกุสินาราเมื่อถึงมงกุฎพันธนะเจดีย์แล้วก็ประนมมือเวียนประทักษิณพระบรมศพสามรอบ ถวายบังคมพระบาทด้วยเศียรเกล้านะพระภิกษุห้าร้อยรูปก็ทำเช่นกัน พอท่านถอยออกมาเพลิงทิพย์ก็ลุกโพลงขึ้นทันที เมื่อเพลิงทิพย์ดับลงแล้วคงเหลือแต่สิ่งที่เพลิงไม่ไหม้อยู่ห้าอย่าง ได้แก่พระอัฐิ พระโลมา พระนาขาพระทันตาแล้วก็ผ้าคู่หนึ่งนะพระอัฐิก็คือกระดูกนะครับพระโลมาก็คือขนพระนาขาคือเล็บพระทันตาก็คือฟัน ส่วนพระบรมสารีริกธาตุที่เหลือนั้น แตกออกเป็นขนาดต่างๆสามขนาดนะก็จะมีขนาดใหญ่ ที่มีประมาณเท่าเม็ดถั่วแตกนะขนาดกลางก็มีประมาณเท่าเม็ดข้าวสารหักและก็ขนาดเล็กมีประมาณเท่าเมล็ดผักกาด พวกมลกษัตริย์นำพระบรมสารีริกธาตุ ไปประดิษฐานณสันถาคารนะครับภายในเมืองกุสินารามีทหารคอยรักษาอยู่โดยรอบพระนครทำการบูชา สักการะเนี่ยตลอดเจ็ดวัน วันถวายพระเพลิง จะเรียกว่าวันอัฐมีบูชานะซึ่งตรงกับวันแปดค่ำเดือนหก ต่อจากนั้นมีทูตมาขอพระบรมสารีริกธาตุกษัตริย์และก็พราหมณ์เจ็ดเมืองก็ส่งทูตไปขอพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็คือหนึ่งพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับจากเมืองราชคฤห์ สองพระเจ้าลิชวีจากเมืองเวสาลีสามพระเจ้าสักยะจากเมืองกบิลพัส สี่นะครับถูลีกษัตริย์นะครับจากเมืองอลกัปปะ ห้าโกริยกษัตริย์นะครับจากเมืองรามคามหกมหาพราหมณ์จากเมืองเวททีปกะแล้วก็เจ็ดมลกษัตริย์เมืองปาวา พวกกษัตริย์เนี่ยเมื่อได้รับสารจะไม่ยอมแบ่งให้นะครับกษัตริย์และพราหมณ์ก็ได้ยกทัพมาล้อมเมืองกุสินาราเพื่อจะแย่งพระบรมสารีริกธาตุ แต่ปรากฏว่าโทนพราหมณ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์สอนไตรเพทเนี่ยมีปัญญา เป็นผู้ใหญ่ มีถ้อยคำเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับก็เห็นว่าจะเกิดสงครามจึงกล่าวสุนทรพจน์นะครับเรื่องสามัคคีธรรมห้ามทัพ ให้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน กษัตริย์ และก็พราหมณ์แปดพระนครก็เห็นชอบด้วยนะครับโทนพราหมณ์ก็เป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยใช้ทนานทองตวงได้แปดส่วน ถวายแก่เจ้านครทั้งแปด ตัวเองก็ขอทนานทองบรรจุไว้ในเจดีย์ชื่อว่าตุมพระสถูปหรือว่าตุม พระเจดีย์นะครับส่วนโมริยกษัตริย์เมืองปิปพิวันมาช้าก็ได้พระอังคารไปบูชานะครับ เพราะพระบรมสารีริกธาตุหมดแล้ว กษัตริย์และพราหมณ์แปดพระนครก็ เมื่อได้พระบรมสารีริกธาตุไปแล้วเนี่ยก็ได้สร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุเพื่อเป็นที่สักการะบูชานะครับจะมีอยู่สี่ประเภทนะครับเจดีย์ธาตุมีอยู่สี่ประเภทหนึ่งธาตุเจดีย์ ก็คือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสองบริโภคเจดีย์คือเจดีย์ที่บรรจุบริขารของพระพุทธองค์ สามธรรมเจดีย์ เจดีย์ที่บรรจุพระธรรมคำสอนและก็สี่อุเทสิกะเจดีย์คือ บรรจุพระพุทธรูป เหตุที่พระองค์ปรินิพพานที่กุสินารา ก็เพราะว่าหนึ่งเป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน สมบูรณ์ด้วยสมบัติทุกอย่างเหมือนที่พระองค์ตรัสเรื่องสุทัศนสูตรนะครับสอง เพื่อโปรดสุภัททปริพาชกสาวกองค์สุดท้ายสามเพื่อมิให้เกิดสงครามแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุแก่นครต่างๆตรงนี้ถือว่าเป็นพระสติปัญญาของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งนะครับสี่เพื่อให้พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยแพร่หลายไปยังเมืองต่างๆเมื่อมีคนสักการะบูชาด้วยความเลื่อมใสละโลกไปแล้วมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปนะถ้าเกิดพระองค์ไปในเมืองใหญ่ๆนะกษัตริย์เมืองนั้นเนี่ย มีอิทธิพลมีอำนาจมากเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ไปกระจายตามเมืองต่างๆได้นะครับในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีนะครับ ปัจฉิมโพธิการในส่วนปรินิพพานปริเฉทที่สิบสองก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เหลืออีกตอนหนึ่งนะครับตอนสุดท้ายก็คือปริเฉทที่สิบสามนะครับอย่าลืมติดตาม ฟัง การเรียนการสอนในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีวิชาพุทธประวัติกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ